จาก อี พี ที่แล้วค่ะ พระเอกได้เข้าใจผิดว่านางเอกมาขโมยกางเกงว่ายน้ำของเขา และทำให้ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนกระทั่งพระเอกได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนค่ะ ว่าจริงๆแล้วคนที่ขโมยกางเกงไม่ใช่นางเอก เขาก็เลยตามมาง้อและพบว่าเธอกำลังเป็นแพนิคหวาดกลัวรถที่วิ่งไปมาบนท้องถนน และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรีส์เกาหลี Lovely Runner อี พี ที่สาม หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันค่ะ พระเอกก็ได้ถามนางเอกว่า เธอเคยประสบอุบัติเหตุทางรถใช่ไหม ใช่น่ะ แต่นั่นมันเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว และฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี ที่ฉันนั้นจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนั้น และเขาก็ได้ขอโทษนางเอกค่ะ ที่เข้าใจผิดเรื่องกางเกงในว่ายน้ำ เขาบอกกับนางเอกว่าเขาจะแข่งขันการว่ายน้ำครั้งนี้ และจะไม่ทำให้ฝันร้ายของนางเอกเป็นจริง เธอก็ยอมรับและก็เชื่อใจพระเอกค่ะ และวันที่แข่งขันการว่ายน้ำของพระเอกก็มาถึง นางเอกก็เชียร์เกาะขอบสนามเลยค่ะ เพราะเป็นห่วงพระเอก ส่วนพระเอกก็ทำได้อย่างเต็มที่ค่ะ จนคว้าที่หนึ่งมาได้และซีรีส์ก็ได้ตัดภาพย้อนเวลากลับไปก่อนการแข่งขันหนึ่งวัน พระเอกได้มาส่งนางเอกถึงหน้าบ้านค่ะ นางเอกก็บอกว่าบ้านเราอยู่ใกล้กันแค่นี้เองเนาะพระเอกก็เอออหอหมกเลยค่ะ บอกว่าใช่ใช่และนางเอกเองก็เดินขึ้นบ้านไป ทางด้านพระเอกของเราสิคะที่เก็บกดมานานก็ส่งจุ๊บจุ๊บแล้วจุ๊บอีกเลยค่ะ จนกระทั่งอินฮยอกเพื่อนของพระเอกมาเห็นเข้า แล้วก็บอกกับพระเอกค่ะ นี่แกเป็นบ้าเหรอวะ หยีทำตัวอะไรของแกเนี่ย อินฮยอกได้รู้แล้วว่าพระเอกของเราแอบชอบนางเอกแล้วอินฮยอกก็ได้พูดกับพระเอกค่ะว่านายโอเคเหรอที่เยนั่นตามติดแทซอง ฉันไม่โอเค แต่ตอนนี้เธอก็มาติดฉันแล้วไง แล้วเธอก็เป็นแฟนคลับฉันด้วย เฮ้ยแก การเป็นแฟนคลับกับการแอบชอบมันแตกต่างกันนะเว้ย คำพูดนี้ล่ะค่ะทำให้พระเอกคิดได้และวางแผนจะบอกชอบนางเอก หลังจากการแข่งขันที่พระเอกได้คว้าเหรียญทอง เขาเองก็ได้ดำเนินแผนค่ะ โดยการชวนนางเอกไปออกเดท แต่ทว่านางเอกก็ไม่รู้เลยนะคะ คิดว่าเขาชวนนางเอกมากินข้าวเฉยๆ ไอ้ร้านที่พระเอกเตรียมเอาไว้ นางเอกก็กลับไม่เดินเข้าไปค่ะ เมื่อมาถึงร้านค่ะ นางเอกก็บอกว่านายรู้ปะชีวิตติ่งบรรลุแล้ว การที่ได้กินข้าวกับไอดอลที่ตัวเองชอบนะ มันบรรลุสุดๆไปเลยจ้า พระเอกก็เลยถามว่าไอ้คำว่าติ่งเนี่ยมันคืออะไรหรอ อ๋อ ติ่งอะเหรอ มันก็คือแฟนคลับไง พระเอกก็เลยคิดถึงคำพูดของเพื่อนพระเอกนะคะ แล้วฉันถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม ระหว่างเธอกับแทซองชอบกันหรือว่าติ่ง แทซองอะเหรอ เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ได้ชอบแทซอง คราวนี้ค่ะ พระเอกก็แก้มปิไปเลยค่ะ จากกินข้าวเสร็จค่ะ เขาทั้งคู่ก็มาเดินเล่น และพระเอกก็จะหาจังหวะนี้ค่ะสารภาพ แต่นางเอกของเราสิคะ หันไปเจอตู้สติกเกอร์ แล้วก็อยากถ่ายรูป นางเอกก็อ้อนวอนค่ะ ขอให้พระเอกไปถ่ายรูปคู่กับเขาหน่อย พระเอกบอกว่าเขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป แต่สุดท้ายค่ะ พระเอกก็ต้องยอมตกลงถ่ายรูปคู่กับนางเอก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังถ่ายรูปในตู้สติกเกอร์นะคะ นางเอกก็ได้สอนท่าโพสให้พระเอก และในจังหวะที่รอรูปสติกเกอร์หล่นออกมาจากตู้ค่ะ พระเอกก็คิดในใจนะคะ เอาวะสารภาพรักดีกว่าเว้ย แต่ถ้าว่าพระเจ้าก็ไม่เข้าข้างพระเอกนะคะ เสียงเตือนจากตู้สติกเกอร์ว่าภาพเสร็จแล้วหล่นมาพอดี เมื่อเที่ยวกันเสร็จแล้วทั้งคู่ก็ได้ขึ้นรถกลับบ้านค่ะ พระเอกเลยคิดในใจว่าจะใช้จังหวะนี้สารภาพรักกับนางเอก แต่ดูเหมือนว่านางเอกไม่ได้สนใจนะคะ เพราะนางเอกปวดฉี่ แต่เธอเองก็ไม่ได้บอกพระเอกนะคะ อีกอย่างไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมรถก็ติดตายแล้วงานนี้ฉันโชคดีค่ะที่มีเด็กคนหนึ่งกำลังปวดฉี่ แต่ถ้าว่าแม่ของเด็กผู้ชายคนนั้นก็ได้ให้กระบอกเขาฉี่นะคะ นางเอกก็เลยฟาวเลยค่ะ พระเอกก็ได้บอกให้ลุงขับรถจอดข้างทางให้กับเขาสักครู่ เมื่อลงจากรถค่ะ พระเอกก็ได้ยื่นกระบอกไฟฉายให้นางเอกไปทำธุระ นางเอกเขินก็เขินค่ะ ด้วยความที่ปวดฉี่อยู่ด้วย เธอก็รีบวิ่งปิ้วไปเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ฝั่งพ่อของพระเอกกันบ้างนะคะ วันนี้เขาก็เอาหนังเรทอาร์มาคืนให้กับแม่ของนางเอกค่ะ แต่ทว่าก็ไม่ได้คืนดีๆนะคะ แอบมาหย่อนตู้หน้าบ้าน โดยใช้วิชาทหารที่เคยฝึกมาค่ะ คลานไปหยอดตู้ แม่ของนางเอกค่ะ ก็ได้เห็นอะไรแวบๆ ก็เลยวิ่งออกมา พ่อของพระเอกก็วิ่งสี่คูณร้อยเข้าบ้านค่ะ แถมดันทำรองเท้าหลุดอีก แม่ของนางเอกค่ะ ก็รู้ขึ้นมาทันทีค่ะว่าวิดีโอนี้คืนมาจากพ่อของพระเอก พร้อมบวกกับเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อยวอนตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกับนางเอกบ้างนะคะ ก็มาถึงหน้าบ้านแล้ว นางเอกก็ถึงกับงงเต็กไปเลยนะคะ นี่มันฤดูอะไรเนี่ย มีใบไม้ร่วงด้วย พระเอกค่ะก็พูดขึ้นว่าขอบคุณนะวันนี้ที่ไปเที่ยวด้วยกัน ต่อให้นายไม่ว่าจะอยู่ซีกโลกไหน หรือช่วงเวลาไหน ฉันก็จะตามหานาย พระเอกค่ะก็รวบรวมความกล้าครั้งสุดท้ายพูดกับนางเอกว่าฉันไม่อยากให้เธอเป็นติ่งฉันแล้ว นางเอกก็คิดว่าพระเอกของเราอึดอัดนะคะ เธอเลยบอกกับพระเอกไปว่างั้นเราเป็นเพื่อนกันก็ได้ พระเอกค่ะก็คิดว่าแสดงว่านางเอกไม่อยากเป็นแฟนกับเขาแน่ๆในจังหวะนั้นค่ะ พระเอกก็แอบมองไปข้างบนและเห็นอินฮยอกกำลังโปรยดอกไม้ อินฮยอกเนี่ยถึงกับเซ็งเลยนะคะ ว่าพระเอกเนี่ยไม่สารภาพรักสักที เหมือนแบบไอที่ฉันช่วยเพื่อนเนี่ยไม่ได้อะไรเลยหรอ หลังจากที่กลับเข้าบ้านค่ะ พระเอกก็ใช้หมอนทุบเพื่อนใหญ่เลยค่ะ อินฮยอกก็เลยพูดกับพระเอกว่านี่นายนายไม่ได้ถูกเทนะเว้ย พระเอกก็เลยอมยิ้มค่ะ ในเช้าวันต่อมาค่ะ พระเอกได้มาฝึกว่ายน้ำ ในขณะที่เขากำลังว่ายน้ำอยู่นั้นเขาได้ปวดไหล่อย่างกระทันหันค่ะทำให้ทุกคนในสนามตกใจ ทางด้านนางเอกก็มาแอบส่องพระเอก แต่ก็ไม่เห็นพระเอกเลย เธอก็เลยเริ่มงงแล้วสิคะว่าทำไมพระเอกไม่มาที่สระว่ายน้ำแต่ในจังหวะนั้นค่ะ แทซองก็ได้มาส่องด้วย ก็บอกว่ายาย ยายทำตัวแบบนี้ยายไม่ใช่สเปคฉันเลยนะ เออเออ ก็ดีเหมือนกันที่นายไม่ชอบฉัน งั้นฉันขอยกเลิกคำสารภาพรักที่ฉันเคยพูดไปนะ เฮ้ย ได้ไงอะยาย แต่ในตอนนั้นค่ะ แทซองก็ได้รับข้อความจากสาวเปรี้ยว แทซองก็เลยถามนางเอกค่ะ จะทำยังไงเนี่ย ไม่ให้คนอย่างพวกนี้มาตามตื้อเขา ในฐานะที่นายเรียกฉันว่ายายอะนะ ฉันก็จะตอบให้ อย่าไปยุ่งกับเขาสิล่ะ จากนั้นค่ะนางเอกก็เดินจากไป ได้เดินมาเจอเพื่อนของพระเอกนะคะ เธอก็เลยถาม ก็ได้รู้ค่ะว่าเมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอก และตอนนี้พระเอกก็อยู่ที่โรงพยาบาล ตัดภาพมาที่ฝั่งพระเอกกันบ้างนะคะ หมอได้บอกพระเอกว่าการผ่าตัดหัวไหล่ต้องผ่าตัดซ้ำเป็นครั้งที่สอง ต้องใช้เวลาฟื้นตัวอีก สองถึงสาม ปี และสภาพร่างกายหลังจากผ่าตัดอาจจะไม่ฟื้นฟูเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และการที่จะกลับมาว่ายน้ำมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากทำให้พระเอกถึงกับเสียใจเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขากลับมาที่บ้านก็สุดเซอร์ไพรส์เลยนะคะพ่อได้พาพรรคพวกค่ะมาเลี้ยงฉลองให้กับพระเอกที่ได้เหรียญทอง และบอกต่อไปค่ะว่ารยูแจเนี่ยต่อไปจะไปคว้าเหรียญทองของทีมชาติ และก็จะไปกอบโกยเหรียญทองที่โอลิมปิกพ่อค่ะ ก็ได้บอกกับพระเอกว่า เรื่องที่พ่อเซอร์ไพรส์ไม่แพ้กันนั่นก็คือ พ่อได้สมัครเรียนคอร์สว่ายน้ำให้กับพระเอก โดยมีครูต่างชาติที่เป็นเหรียญทองโอลิมปิกสอนให้กับพระเอก โดยที่พระเอกค่ะต้องเดินทางไปออสเตรเลีย แล้วนี่แหละค่ะมันก็ทำให้พระเอกถึงขนาดโกรธเลยนะคะ เพราะทุกอย่างที่พ่อตัดสินใจไม่ได้ปรึกษาเขาค่ะ เขาบอกกับพ่อเขาว่าเขาจะไม่เรียนว่ายน้ำ ทางฝั่งนางเอกค่ะก็ได้ตัดสินใจมาที่ร้านของพ่อพระเอก ปรากฏว่านางเอกกำลังเห็นพระเอกและพ่อพระเอกทะเลาะกันอยู่ พระเอกค่ะได้บอกกับพ่อว่าผมเบื่อการว่ายน้ำเต็มที เบื่ออะไรที่ต้องเข้มงวด ที่ต้องฝึกซ้ำๆกันทุกวันและการอดทน ผมไม่มีแล้ว ชีวิตเป็นของผมนะ ผมสามารถทำงานอย่างอื่นได้ ถึงผมไม่มีงานทำผมก็มาทำงานร้านพ่อได้ และทันใดนั้นค่ะ พ่อก็ได้ตบที่หน้าพระเอกแล้วก็บอกว่าถ้าแกคิดจะเลิกว่ายน้ำแกก็ออกจากบ้านนี้ไปซะเท่านั้นละค่ะ หัวใจของพระเอกก็ได้แตกสลายเป็นเสี่ยงๆ เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะบอกความจริงว่าเขาได้รับอาการบาดเจ็บที่ไหล่ เขาเลยต้องเลือกใช้วิธีนี้ จากนั้นค่ะ เขาก็ได้เดินออกไป แล้วหันไปเจอนางเอก แต่พระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ พร้อมกับเดินหนีไปพระเอกได้มาที่ตู้ล็อกเกอร์เก็บของว่ายน้ำ และก็ร้องไห้แบบสุดๆไปเลยค่ะ ว่าความหวังและความฝันของเขาได้สูญเปล่าลงไปแล้ว นางเอกก็รู้สึกเสียใจค่ะ คิดว่าถ้าเกิดอนาคตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วทำไมถึงถูกส่งมาที่นี่ล่ะทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างเธอ ในเช้าวันต่อมาค่ะ พ่อของพระเอกก็ได้รู้ความจริงจากโค้ชเรื่องที่พระเอกได้รับการบาดเจ็บที่หัวไหล่ ต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สองและถึงแม้จะผ่าตัดแล้ว พระเอกก็ไม่สามารถกลับมาว่ายน้ำได้อีก และนั่นค่ะมันก็ทำให้พ่อพระเอกเสียใจ ที่เขานั้นไม่น่าทำอะไรรุนแรงกับพระเอกลงไปเลย ทางด้านนางเอกค่ะก็มาที่โรงเรียน แต่ทว่ามาเจออินฮยอกพอดี อินฮยอกคือหนึ่งในสมาชิกของวงอีคลิปในอนาคต พอนางเอกเจอหน้าเท่านั้นล่ะค่ะ และนางเอกก็รู้ด้วยนะคะว่าในอนาคตเนี่ยแฟนคลับของอินฮยอกจะตามมาลำควานพระเอกแล้วก็ก่อดราม่าค่ะ เธอก็เลยจับคออินฮยอกค่ะ แล้วก็กำลังจะด่า แต่ทว่านั่นคือความคิดของนางเอกนะคะ นางเอกค่ะก็ต้องเก็บอาการแล้วก็ถามอินฮยอกว่าเมื่อวานพระเอกไปนอนค้างที่บ้านนายไหม อินฮยอกยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ นางเอกหันไปพอดีลูกบอลก็มาโดนหน้าเธอทำให้เธอเลือดกำเดาไหล เท่านั้นละค่ะภาพในอดีตก็ได้ย้อนกลับมาหานางเอก ว่าในอดีตเธอก็เคยโดนลูกบอลอัดหน้าจากนักเรียนชายคนนี้เหมือนกัน แล้วเธอก็เห็นภาพค่ะว่าบ้านของเธอโดนไฟไหม้ และมือแม่ของเธอค่ะก็ได้รับบาดเจ็บ นางเอกค่ะเลยวิ่งสี่คูณร้อยเพื่อที่จะกลับบ้าน ตัดภาพมาที่บ้านของนางเอกกันบ้างนะคะ พี่ชายของนางเอกก็กำลังต้มมาม่าอยู่เลยค่ะและเขาเองก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่นะคะ ให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำบ้างเพราะห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นแล้ว ในจังหวะนั้นค่ะนางเอกได้โทรเข้ามาแต่ทว่าไม่มีสายว่างเลย และพี่ชายของนางเอกค่ะ ก็ได้ไปทำความสะอาดในห้องน้ำตามคำสั่งแม่ เปิดแก๊สต้มมาม่าทิ้งไว้ นางเอกค่ะ ได้เจอเข้ากับแทซองก็เลยขอติดรถไปด้วยตัดภาพมาที่บ้านกันบ้างนะคะ เพื่อนของนางเอกก็ได้มาหานางเอกที่บ้านค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ชายตัวดีของนางเอก แต่ทว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้เห็นนะคะ ว่าไฟกำลังลุกโชนอยู่ นางเอกมาถึงที่บ้านค่ะ นางเอกก็เห็นควันลอยออกมาจากห้องเธอ ด้านข้างบนบ้านค่ะ เพื่อนและพี่ชายก็ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ จนกระทั่งนางเอกเข้ามา ในตอนนั้นนะคะ เพื่อนของนางเอกก็เป็นลมไปเลยค่ะ เพราะว่าเธอสูดควันไปเต็มๆ พี่ชายของนางเอกค่ะ ก็แบกเพื่อนของนางเอกขึ้นไปบนดาดฟ้าเลยค่ะทางด้านนางเอกและแทซองค่ะ ก็ได้ช่วยกันดับไฟที่บนดาดฟ้าค่ะ ทางด้านพี่ชายกำลังจะจูจุ๊บเพื่อนของนางเอก โดยการช่วยผายปอด แต่ในจังหวะนั้นค่ะที่กำลังจะลงไปจุ๊บหมัดของเพื่อนนางเอกก็เข้ามาที่ปากเขาเต็มๆค่ะทำเอาพี่ชายของนางเอกเนี่ยฟันหักไปเลยนะคะ เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงค่ะ นางเอกก็โล่งอก ยิ่งได้เห็นมือของแม่ที่ไม่โดนไฟไหม้เหมือนที่ผ่านมา รู้สึกดีใจ แล้วเธอก็คิดว่าเธอสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้แล้วนางเอกก็ได้ขอบคุณแทซองค่ะ ที่แทซองเนี่ยทำให้นางเอกเปลี่ยนโชคชะตาเอาไว้ได้ ทางด้านพระเอกและพ่อค่ะก็ได้มาเคลียร์ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี แล้วก็เลยถามพระเอกว่าที่ฉันทำแกไปเมื่อวานแกเจ็บมากไหม ไม่เจ็บหรอกครับ เพราะว่าพ่อมือเบากว่าแต่ก่อนเยอะ พ่อก็บอกว่านี่ฉันเอาหนังเรทอาร์ที่แกเช่ามาไปคืนให้แล้วนะ เฮ้ยพ่อผมไม่ได้ดูจริงๆนะครับ แกไม่ต้องมาปฏิเสธฉันหรอก แกโตแล้วไม่เป็นไร หลังจากที่พระเอกเข้ารับการผ่าตัด หมอก็ได้บอกว่าพระเอกไม่สามารถกลับไปว่ายน้ำได้อีกนางเอกของเราก็รู้เรื่องนี้นะคะ เพราะเธอแอบฟังอยู่หน้าห้องของพระเอก เธอก็มานั่งร้องไห้เสียใจค่ะ แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเอกเห็นนางเอกพอดีนะคะ พระเอกก็ตั้งคำถามที่อยู่ในใจเลยค่ะว่า นี่เธอร้องไห้อีกแล้วหรอ หลังจากนั้นค่ะ นางเอกก็ได้ส่งขนมและอาหาร รวมถึงของกินเล่นต่างๆ ให้กับพระเอกและพ่อพระเอก หลังจากนั้นไม่นานค่ะ พระเอกก็ได้ออกมารักษาตัวอยู่ที่บ้านค่ะ นางเอกก็ได้เอาไก่ต้มที่บ้านฝากไว้ที่พ่อของพระเอกค่ะ เพื่อที่จะให้พระเอกได้กินชูกำลัง และพ่อค่ะก็ได้เอาโอมิจาให้กับนางเอกตอบแทน นางเอกได้มาค่ะก็ซัดหมดเกลี้ยงเลย แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันค่ะกับที่นางเอกได้เห็นพระเอก เธอก็เลยตามมาค่ะที่สระว่ายน้ำ นางเอกค่ะที่มีอาการเมาจากโอมิจาอยู่แล้วนะคะก็ได้พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ แล้วก็ชวนพระเอกมาฟังเพลงด้วยกัน และเพลงที่ทั้งคู่ได้ฟังเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเพลงที่พระเอกร้องให้แฟนคลับในอนาคตฟัง ทางด้านนางเอกค่ะก็เมาเหล้าสเปะสปะเลยนะคะ แล้วเท้าก็ดันไปเหยียบ เอ็ม พี สาม ค่ะกลายเป็นบันทึกเสียง และพระเอกค่ะก็ได้สารภาพว่าชอบนางเอก เธอก็เลยบอกว่าฉันจะอยู่เคียงข้างนายไปตลอดชีวิต ดังนั้นจงยิ้มเยอะๆนะ พอพูดจบพระเอกก็เริ่มบรรเลงจูบ เช้าวันต่อมาค่ะ นางเอกค่ะก็ทุบหัวตัวเองใหญ่เลยนะคะ เมื่อคืนเป็นอะไรเนี่ย กินเหล้าเมาหัวหนักไปหมด เวลากินเหล้าทีไรก็มักจะลืมว่าตัวเองทำอะไรเปิ่นๆไปทุกที ในขณะที่นางเอกกำลังฟังเครื่องเล่นเพลงอยู่นะคะ เธอก็ต้องตกใจค่ะว่าเครื่องเล่นเนี่ยบันทึกเสียงเธอเอาไว้ด้วย ทางด้านแทซองเองค่ะ เขาก็โดนตามตื้อจากสาวเปรี้ยว สาวเปรี้ยวบอกว่านี่นายจะสนิทกับนางเอกมากเกินไปแล้วนะ แทซองก็เลยตัดสินใจเดินมาหานางเอกค่ะ แล้วก็ขอนางเอกคบเป็นแฟน ซึ่งในขณะนั้นค่ะ พระเอกก็เดินตามมาพอดี แล้วนางเอกค่ะก็ดึงหูฟังออกค่ะ ก่อนที่นางเอกจะได้ยินคำสารภาพว่าชอบจากพระเอกในหูฟัง จังหวะมันโบ๊ะบะได้เรื่อง ในตอนที่แทซองมาขอคบนางเอกค่ะ เวลาก็ได้ย้อนกลับไปตอนที่นางเอกวัย สามสิบ อีกครั้ง คราวนี้ค่ะ คนที่แทซองสารภาพรักนั่นก็คือนางเอกในวัยอายุ สิบเก้า ปี ที่ชอบแทซองอยู่แล้วก็รับรักสิคะ และนั่นล่ะค่ะ มันก็ทำให้พระเอกถึงกับปวดใจ และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ